ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝູ່ເພື່ອນທຸกคนที่อยู่ในช่อง YouTube เนาะ มื้อนี้พบกันอีกแล้วกับข้าพเจ้าเนาะ KPY เส้นทางสร้างอาชีพ มื้อนี้เราสิมาสอนเกี่ยวกับ การเบิ่งวิธีเบิ่งผู้ติดตามเรา ว่ามีไผแด่และเราบ่ทันติดตามผู้ใด และเราอยากไป กดเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเนาะอยากไปติดตามกับเจ้าคืนเนาะแบบนี้นะเราอยากรู้ว่า ผู้ใดแด่ที่มาติดตามเราและเราบ่ทันติดตามกับเจ้าเนาะ เอามาเบิ่งนำกันเลยนะเริ่มต้นเราก็ นี่เนาะ เปิด เบราว์เซอร์ตัวใหม่ขึ้นมาหรือว่าเปิด Google ขึ้นมาเนาะสำหรับผู้ที่เล่นในโทรศัพท์ แล้วก็ search หาอยู่ในนี้เลยเนาะ เราก็เขียนลงไปว่า YouTube นะ นี่นะ youtube.com นะแล้วก็ /subscriber นะแบบนี้เนาะ คลิกเข้าไปเลย มันจะเข้าไปหาทางหลังของ YouTube เขาเนาะนะเข้าเบื้องหลัง YouTube เขาเนาะ อันนี้ก็เป็นช่องน้อยๆเนาะข้าพเจ้าก็มีคนติดตามน้อยเดียวนึงเนาะ แต่วันนี้เขาก็เลื่อนลงมานี่เนาะนี่ก็จะเห็นอยู่นี่เนาะ ตัวที่เมาส์ชี้ใส่นี่เนาะมันจะเขียนบอกว่า ผู้ติดตามล่าสุดนะ90 วันที่ผ่านมา แล้วเราก็มาติ๊กเบิ่งนี่เนาะดูทั้งหมด ปึ้ง ดูทั้งหมด เนี่ย จำนวนนี้ เขาเจ้าจะบอกว่าเขาเจ้าติดตามเขาวันที่เท่าไหร่เนาะนี่ วันที่เท่าไหร่และเขาเจ้ามีคนติดตามเท่าไหร่คนเนี่ย และอันนี้เขา จะติดตามหรือเลิกติดตามเขาก็เบิ่งในนี้เนาะ แต่ตอนนี้เขาไปติดตามให้หมดทุกคนแล้วเนาะคนที่มาติดตามเขาเนาะ เนี่ย จะเลื่อนมาเลื่อนมา เบิ่ง เอาไปเราติดตามให้หมดทุกคนเนาะคนที่มาติดตามเราเนาะ มีเท่านี้เนาะ น้อยๆเดี๋ยวนึงเนาะ <laughs> เป็นช่องที่เปิดมาใหม่เนี่ย ก็บ่ค่อยมีอันผู้ติดตามหลายเนาะ ถ้าผู้ใด จะฝากติดตามก็ติดตามนำเนาะแล้วเราก็จะไปติดตาม เป็นกำลังใจให้กันและกัน นี่เนาะ อันนี้ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเนาะก็มา สอนอธิบายเบิ่งนำกันข้าพเจ้าก็มีผู้ติดตามเพียงแค่นี้เนาะน้อยเดียวนึงเนาะ62 คน <laughs> บ่ได้หลายเนาะเป็นช่องที่เปิดขึ้นมาใหม่ ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อ อย่าลืมติดตามแด่และมีคลิปใหม่ๆออกมากะจิมาสอนอีก ฮู้เคล็ดลับอะไรดีๆมากะสิมา แลกเปลี่ยนนำกันเนาะ ก็สิสอนลงช่องนี่ล่ะ ให้หมู่เพื่อนได้ฮู้นำกัน ฝากติดตามในเด้อช่องของข้าพเจ้าเนาะ KPY เส้นทางสร้างอาชีพนะ มื้อนี้ก็สิจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่ามีเคล็ดลับน้อยๆหนึ่งเนาะ มาสอนให้รู้เนาะ บอกให้หมู่เพื่อนทุกคนรู้เนาะ ว่ามีไผติดตามเรา แล้วเราอยากติดตามไปกำลังใจให้เขาเจ้าเนาะ มีแต่เฮ็ดตามวิธีนี้เนาะ ง่ายๆ ขอขอบใจแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้.